ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องช่างอาร์ม km นะครับ วันนี้จะพามาดู Highlander โหลดหน้าสองหลังสี่นะครับ ยางก็เป็นสเปคยางสองห้าห้า ทับห้าห้าสิบแปดนะครับล้อก็เป็นล้อ เอ็น ห้า นะครับล้อเงาหกรู แล้วก็ ฝากระโปรง เค เอ็ม นะครับทรง A เดี๋ยวพามาดูเลยครับ เดี๋ยวมาดูฝากระโปรงก่อน นี่ครับ นี่ครับ เค เอ็ม นะครับทรง A หล่อๆเลยครับนี่ เงาครับฉ่ำครับ อ๋อประมาณนี้ แล้วก็มาดูล้อล้อก็เป็นล้อ เอ็น ห้า นะครับนี่ ล้อเงา เอ็น ห้า นะครับ นี่ แล้วก็ยางเป็นยางนิโตนิโต เอส ดี นะครับ สี่สองศูนย์ เอส ดี ก็เบอร์ก็ตามนี้เลยครับสองห้าห้าทับห้าสิบแปด ข้างหน้าก็ ใช้โช้คเดิมแล้วก็สตัดนะครับสตัดโหลดนะครับ ส่วนข้างหลังก็ ล้อข้างหลังก็เป็นล้อสิบครึ่งนะครับ สิบครึ่งนี่ครับ ประมาณนี้ อ๋อข้างหลังก็ โหลด สองสี่ เป็นโช้คเดิมนะครับโช้คเดิมก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็เพลาครับ เอารับประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่งัดไม่ยันนะครับ นี่ ก็แค่นี้นะครับคันนี้ ไม่ ได้ใส่อะไรเยอะมากก็จะมี นี่มีปิดท้ายด้วยครับปิดท้ายเป็นปิดท้าย เค เอ็ม นี่ครับ เป็นปิดท้าย อ๋อแล้วก็ลืม มีวัดข้างในก็มีวัดบูธ นี่มีวัดบูธนะครับ พร้อมขาแล้วก็ ดิฟฟี่นะครับนี่หกตัว นี่ครับประมาณนี้เลยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ